ค่ะจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะแล้วก็ น้ำนะคะกรกฎมีพิจิกลมเมถุนตุลกุมนะไม่มีธาตุไฟนะราศีเด่นๆนะมีเป็นThe Moon นะคะคือราศีมีนนะแล้วก็ Hierophant คือพฤษภนะอ๋อมีเมษด้วยนะเมษก็คือเป็นEmperor นะอันนี้ก็มีดินน้ำ ลมนะ แล้วก็มีราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนแล้วก็มีพิจิกนะมีเท่านี้นะก็ จากหน้าไพ่รวมๆนะเขาณตอนนี้นะ คนที่ เขาณตอนนี้นะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะณตอนนี้นะสิ่งที่เขาคิดก็คือเขาอาจจะไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้นะ The Moon นะก็คือถ้าไม่ใช่หมายถึงว่ากำลังคิดถึงหรืออะไรอยู่เนี่ยนะ The Moon คือความไม่ชัดเจนหรือคิดถึงทรมานดำดิ่งนะก็คนที่เขาแต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะเขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะหรือไม่ก็คือเขาไม่สามารถชัดเจนได้นะเพราะว่าเขา เรียบร้อยไปแล้วนะคือมีคนของตัวเองแล้วนะ Hierophant คือคู่แต่งงานคู่ถูกต้องตามกฎหมายคนที่มีแฟนมีคู่ครองแล้วนะหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงเขา ที่เขาไม่ชัดเจนให้คุณได้เนี่ยก็นอกจากมีสถานะแล้วก็คือเขามีความรู้สึกสำนึกผิดเหมือนกันนะ ก็มันชัดเจนให้ไม่ได้นะก็เลยมีการแยกย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ The Fool ก็คือการ ไปเริ่มต้นใหม่นะคุณหรือเขาก็ได้นะเขาอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาส่วนคุณก็ไปตามทางของคุณนะไปท่องเที่ยวไป เริ่มชีวิตใหม่ไปทำเกษตรปลูกผักอะไรก็ได้นะแล้วแต่เลยสองดาบนะสองดาบคือ เริ่มมีความสับสนว้าวุ่นกังวลใจนะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะอันนี้น่าจะเป็น เขามากกว่านะเพราะว่า มาขยายด้วยควีนเหรียญนะแสดงว่าเขานึกถึงคุณอยู่นะก็มีความสับสนลังเลอาจจะอยากติดต่อหรืออยากจะ พูดคุยนะถึงแม้ว่าตัวเองจะมีพันธะแล้วนะ Queen of Pentacle นะส่วนนี้ก็เป็น Knight of Pentacle นะก็ รู้จักกันมานานเกิน5ปีนะถ้า Knight of Pentacle นะเหรียญมันจะเป็นอะไรที่หนักแน่นมั่นคงมีความ ทรงจำแล้วก็รู้จักกันมานานนะ Queen เหรียญคือณตอนนี้นะเขามองว่าคุณ ยังมีเขาอยู่นะเขาคิดว่าเพราะว่าคุณถือเหรียญอยู่เขาคิดว่าคุณยังมั่นคงอาจจะยังรอเขาอยู่นะคะเขาก็เลยมีความสับสนนะแต่รอไปก็เท่านั้นนะเพราะว่าเขา ไม่โสดนะEmperor นะก็เป็นคนต่างชาตินะมีอีโก้นะพวก narcissist นะเขาก็ จอมวางแผนคิดเยอะคิดมากนะ อาจจะมีไปดูดวงด้วยก็ได้นะเก้าถ้วยเนี่ยสำรับนี้คือเป็นแนวแม่หมอเลยนะดูลูกแก้วเลยนะ ปกติเนี่ยเก้าถ้วยจะเป็นพวกคนเจ้าชู้เจ้าสำราญนะทีนี้อันนี้มันเป็นสำรับที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะไปดูดวงปรึกษาอะไรพวกนี้นะในการที่จะตัดสินใจเรื่องนะตอนนี้นะสิ่งที่เขาคิดคือการที่เขาอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะลังเลสับสนอยู่นะสองดาบไปดูดวงนะ เก้าถ้วยอย่างที่บอกว่าก็เป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะแล้วก็มีตัวเลือกเยอะนะไปถามแม่หมอนะหรือพ่อหมอก็ได้นะ9 ลบ 7นะตัวเลือกนะเยอะหรือหมายถึง กำลังคิดเยอะวาดฝันกลางวันอยู่นะตัวเองก็ไม่โสดแล้วนะแต่ว่าก็ยังตัวเลือกเพียบเลยนะกองตรงหน้านะไม่รู้จะเลือกใครนะจะหันไปทางไหนนะประมาณนั้นเลยนะ ซึ่ง7มาลบ9ถ้วยนะเหลือ2ถ้วยนะมีความรู้สึกว่ารักอยู่นะคนใดคนหนึ่งนะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะเพราะว่าเริ่มขยายด้วยควีนเหรียญนะ แต่ว่ายังไม่ทำอะไรนะแอบไปปรึกษาก่อนนะว่าจะเอายังไงสุดท้ายก็คือที่คุณเคย แยกย้ายแล้วไปเริ่มต้นใหม่อะมันมี Death นะอันนี้เป็นThe Lord of Shadow นะก็คือ เหมือน Death and Rebirth นะก็คือจบแล้วเริ่มใหม่ถึงว่ามีแสงที่ปลาย อุโมงค์นะแล้วมันมาขยายด้วย The Lover นะอาจจะ มาเริ่มใหม่กับคุณอีกนะ1เหรียญนะถ้าเกิดว่าเขาจบกับคนเก่าได้นะคนเก่านี่ไม่รู้มี2แบบก็คืออาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรือแต่งงานแล้วนะมี2แบบคือถ้าเป็นแฟนเฉยๆก็เลิกได้หรือถ้าแต่งงานแล้วก็หย่าได้นะนี่คือเขาจบแล้วเขาเพื่อที่จะมาเริ่มใหม่กับคุณนะเริ่มเป็น1เหรียญนะซึ่งข้างล่างเนี่ยมันขยายด้วย The Lover นะยังมีความรู้สึกรักชอบอยู่นะยังตัดไม่ได้นะแต่เป็นรักทางเลือกนะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาอาจจะจบนะ จบกับคนของเขาแล้วมาเริ่มใหม่กับคุณนะเพราะมันมี1เหรียญนะค่อนข้างเรื่องใหญ่นะถ้าเขา มีครอบครัวแล้วนะหรือว่ามีลูกแล้วนะมันจะพ่วงมาค่ะแต่ว่าอันนี้คือจบแล้วเริ่มใหม่นะ ก็ อาจจะเป็นเรื่องของกรรมนะเพราะว่าไฮโดรแฟนก็เป็นเรื่องของ ไพ่พระไพ่สังฆราชอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้องนะในการที่จะมาเริ่มกับคุณก็เลยต้องจบหรือต้องหย่ากับ คู่แต่งงานของเขาหรือแฟนของเขาก่อนนะแล้วมาเริ่มใหม่กับคุณนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ